ณ โอกาสนี้ คือวาระอันยิ่งใหญ่ของชาวพิษณุโลก ที่หล่อหลอมหัวใจ อันเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในพระบารมีต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่เลื่องลือมาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดพิษณุโลก โดยผู้ว่าราชการจังหวัด ดร.ปรีชาเรืองจันทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จึงได้จัดการแสดงละครเทิดพระเกียรติเพื่อสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณต่อสมเด็จพระนเรศวร อัครมหาวีรบุรุษ ผู้ดำรงความเป็นไทยในอดีตกาล ที่ทรงอุทิศพระองค์กอบกู้เอกราช ปกป้องรักษาบ้านเมืองให้ปวงประชาราษฎร์ร่มเย็น จนประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้อย่างน่าภาคภูมิใจ จงให้ละครในครั้งนี้ เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ไทยทุกคนได้ตระหนักสำนึก ในชาติภูมิของตน และพร้อมที่จะสละประโยชน์สุขส่วนตน เพื่อดำรงไว้ซึ่งประโยชน์ส่วนรวมณ พระราชวังจันทน์แผ่นดินพิษณุโลก ขอบวงสรวงต่อพระพุทธชินราช พระนเรศวรมหาราชตลอดจนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กษัตราธิราชผู้ทรงคุณต่อชาวไทย ขอบอกกล่าวเล่าเรื่องด้วยความศรัทธา ทั้งกฤดาภินิหารอันบดบังมิได้ของพระนเรศวรมหาราช เพื่อให้ข้าพเจ้าทั้งผองเป็นผู้ถ่ายทอดภูมิธรรม ปัญญาธรรม และความรู้สู่ลูกหลาน หมายให้อดีตการได้รับการคลี่คลาย อันจะสร้างความภาคภูมิใจให้บังเกิดแก่ชาวพิษณุโลกทุกรูปทุกนาม ว่าณโอกาสนี้ คือภาระอันยิ่งใหญ่ ของชาวจังหวัดพิษณุโลก ที่จะหล่อหลอมหัวใจ อันเปี่ยมด้วยศรัทธาในบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์นักสู้ พระผู้กอบกู้เอกราชให้สยามประเทศ ผู้ทรงมีวิสัยทัศน์อันโรดเรือง และทรงเมตตาธรรมอันล้ำเลิศ อันคงอยู่ในใจชาวไทย และชาวพิษณุโลกตลอดกาล ณ พุทธศักราช 2098 แรกเริ่มเฉลิมพระเกียรติ วีระราชา ทรงปรากฏพระประสูติการ เพื่อมาปราบภัยพานให้หมู่ไทย ขจัดสิ่งสัพพอุปัทวร้ายให้สูญขาด เพื่อให้สยามราชสุขสราน ให้ทุกคนเหี้ยมหาญในการยุทธา รักษาอิสรภาพและผืนแผ่นดินไทย หมู่ดัสกรทั้งหลายจงพินาศ พิษณุโลก นครแห่งเทวราชได้ปรากฏพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรเจ้า อัครบรมนรนารา จอมกษัตราธิราชแห่งไทย สายแสงจันทร์ส่องทอดภาพนิมิตแห่งพระราชวังจันทน์ อันเป็นที่พระราชสมภพของพระองค์ดำ ผืนฟ้าพลันปรากฏแสงเสียงมหัศจรรย์ในวันพระราชสมภพ ซึ่งพลันปรากฏกฤดาภินิหารของพระนเรศวร ซึ่งได้รับการถวายความเคารพบูชาอย่างสูงสุดของชาวพิษณุโลก
พิสถานเอ่ยพิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานพานแต่ดอกปาริชาติ เกิดชาติใดสมัยใด ขอเป็นไทยใต้เบื้องบาท พิสถานบานจิตแด่จอมบพิตรของถวยราชจะทำบุญตักบาตรให้สมปรารถนา เอ่ย พิสถานเอ่ยพิสถานเอ่ยหอมนวลอวนอุ่นหอมแต่กรุ่นปาริชาติ เกิดชาติใดสมัยใด ขอพ้องไทยทั่วทั้งชาติพิสถานมั่นจิตแด่จอมบพิตรของถวยราชดำรงพระยศเป็นอธิราชให้สมปรารถนา เอ่ย พิสถานเอ่ยพิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานพานแต่ดอกโกมล พระประสูติการปวงไทยเปี่ยมสุขล้น เทวาหนุนนำบำรุงฤทัยของมวลชน ทรงเจริญพระชนสุภมิ่งมงคลยืนนาน พิสถานเอ่ยพิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานพานบวงสรวงมาลา พระทรงเป็นกษัตราพระสยามเทวาประเทศไทย ยอยศยิ่งฟ้า มหาราชราชาผู้เกรียงไกรสมเด็จพระนเรศวรยิ่งใหญ่เหนือกล่าวชาวไทยตลอดกาล